ถึงอิง เราคิดว่าเธอสวยมาก แต่ถึงเธอจะไม่สวย เราก็ยังอยากรู้จักเธออยู่ดี เพราะเธอฉลาดและใจดีด้วย ซึ่งมันหายากที่จะเจอผู้หญิงที่มีคุณสมบัติทั้งหมดนั้นในคนเดียว แต่ถึงเธอจะมีแค่สองข้อ เราก็ยังชอบเธออยู่ดี แต่เธอดันมีครบทั้งสามขอย้ำให้ชัดๆเลย
แต่เธอมีครบทั้ง3ข้อเลยนะ
ขอบคุณที่อธิบายให้เข้าใจ ส่วนเรื่องของเรา เราก็ค่อนข้างน่ารักนะ บางคนบอกว่าเราน่ารักที่สุดในครอบครัวเลยทีเดียว ซึ่งก็คือยายของเราเอง แต่ยายตายนานแล้วล่ะ ช่างยายตายเถอะ สิ่งที่เราอยากบอกคือเราชอบกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็ ชอบเอามาจิ้มมิลค์เชค มันแปลกไหม จริงๆมันอร่อยมากนะ เธออยากลองกับเราสักครั้งไหม บอกมาได้เลยนะ เราทำงานพิเศษด้วยแล้วก็มีรถบรรทุก สะดวกเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยขอบคุณ ต้นผู้เล่นตำแหน่งสำรองทีมฟุตบอล สรุปที่อยากจะบอกก็คือ
เรารักเขา
นายเคยคุยกับเธอไหม
พูดไม่เก่งอะ
แต่นายแน่ใจจริงๆใช่ไหมว่ารักเธอ
เรารู้แค่ว่าเราคิดถึงเธอตอนตื่นนอน ตอนซ้อมวิ่ง ตอนกินไส้กรอกฝีมือแม่ ตอนสวดมนต์
ไม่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  มันไม่ได้เรียกว่ารัก นายแค่คิดไปเอง
ไม่ มันคือรัก ความรักทำให้คนเราบ้าๆบอๆอ่ะ เธอไม่เคยเป็นหรอ
ไม่ ที่มิลเชคอันนี้ก็น่าสนแต่ว่า
อ๋อ รู้แล้ว
รู้อะไร
เธอไม่เคยมีความรักกันสิ
อยากจะได้มากใช่ไหมจดหมายรักเนี่ย ฉันจะได้เขียนให้
จดหมายที่ทำให้เขาตกหลุมรักเรานะ ไม่ใช่ทำให้โมโหแบบตอนนี้อ่ะ